คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผมมิสเตอร์ ICU นะครับวันนี้เราจะลงศึก เอ้ยไม่ใช่ศึกสิ วันนี้เราจะทำภารกิจกิลเวล4นะฮะของฝ่ายธรรมะ เอาเป็นว่าผมก็จะเอาตัวกระบี่ลงแค่ตัวเดียวเลยนะ เพียวๆเลยเชียวแหละ นะครับผม ก็ลงไปถึงก็รับภารกิจนะฮะเหมือนที่ผมเคยลงปกติ อ่ะ แล้วภารกิจเสร็จแล้วก็จัดการเตอร์นะฮะหาไอเทม20ชิ้นเองนะครับ แล้วทำไมไม่จับเวลาวะเนี่ย งงนะฮะเอาเวลาเพิ่งเริ่ม มันรอให้เราเริ่มก่อนนะคือเวลาถึงจะเริ่ม ก็ดีเหมือนกัน ไม่เป็นไร คือผมเอายามาน้อยเนี่ย จะทำทันหรือเปล่าวะ20ชิ้นนะไอเทม ออนตายตายจริงๆ ถ้ามีดาบนะสุดยอดเลย skill มูแบบ แรงฮะ แต่นี่เป็นฝ่ายธรรมะไง ไม่มีตัวเลย ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีนะ ยังไม่ตกไอเทมสักชิ้น คนเดียวจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย กำลังคิดหนักนะฮะ โอ้โห ไม่ drop เลย ไม่ drop เลย เจ็บจี๊ดนะแบบนี้เจ็บจี๊ด การทำกิลเวล4ก็นะครับ ตั้งแต่เวล1ถึงเวล4ก็ใช้ค่าสุบเอ้ยค่าพิชิตนะฮะ1,600,000ตีตัวไหนดีวะเนี่ย ให้มัน drop อะ ตีให้มัน drop ไม่ drop นี่เลย โอ้ไอห้องนั้นแม่งเยอะว่ะ มีหลายตัว แต่ skill มูตีเข้าละ ตีได้แค่ตัวเดียวนี่ว่ะไอ้2ตัว มันช่างโหดร้ายจริงๆ drop มั่งนี่เว้ยเฮ้ย แม่งไม่ drop เลยว่ะ ภารกิจกูรับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ รับมาแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียง เนี่ยที่ส่งภารกิจ ใช่นะ เก็บก่อนเก็บก่อน เอาหรือว่ามันไม่ใช่ที่ส่งภารกิจป่ะอ๋อที่ส่งภารกิจโอเค ไม่ใช่นะ มีอันหลอกเยอะ เชื่อไม่ได้ ไปตีห้องไหนดี แม่ง3 อันเลย ตบไปเรื่อยๆครับ ได้แค่1 ชิ้นนะผ่านเวลาไป4 นาทีแล้ว ต้องการ20 ชิ้นนะฮะตอนนี้ขาดตั้ง19เนี่ย จะทันหรือเปล่า หลายอย่างมันช่างทำให้เรารู้สึกว่าโหดร้ายจริงๆ โอ้โหไม่ตกอีก โอ้ยผ่านไป4 นาที กิวเวล4เนาะกิวเวล4มันช่างลำบากจริงๆนะครับผม ไม่ตกเลยเว้ย มังงี้ ลงคนเดียวหรือว่าไม่ไหววะเนี่ย ต้องหาแนวร่วมหรือเปล่า เลเวล4ชิวๆนะ มันต้องสำเร็จดิ ตีเบานะฮะ หรือเปล่าหรือว่าแรงอยู่แรงอยู่ ติดอย่างเดียว skill หมูตีได้แค่2 ตัว ถ้าตีได้3-4 ตัวเนี่ยแบบแรมอะ เดินไปเรื่อยๆห้องไหนว่างก็ไปห้องนั้นแหละ ผ่านไปเกือบจะแล้วนะครับ ยังไม่มีแววของชิ้นที่2เลยเนี่ย โอ้ใจร้ายอ่ะ คนร้ายมากคนร้าย นักกระบี่ยังโดนหนักเลยเนี่ย คิดว่าจะโดนทีละ9ทีละ10แม่งยังโดนดอกละ30 90อยู่เลย โอ้โหไม่ตกเลยว่ะ ไอเทมหายากอะไรเยี่ยงนี้ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปแล้วครับชิ้นที่2โอ้โหไม่ทันแน่เพิ่งได้ชิ้นที่2เนี่ยขาดอีก18ชิ้นอีกกับอีก23นาที40วินะครับ ขออีกชิ้นได้ไหมจะได้ใจชื้นๆขึ้นมาหน่อย ไม่ตก นะฮะ ทำไมห้องนี้ไม่มีวะเนี่ย เอา โอเคมาอยู่ห้องนี้กัน ตีไปเรื่อยๆแล้ว อยู่ส่วนไหนของแมปก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไม่นานคงเจอทางออกเองครับ เราแบบไปเรื่อยๆก็แล้วกัน รีบตายดิมอนครับ เร็วๆหน่อยครับวัยรุ่นใจร้อนนะตอนนี้กลัวจะไม่ทันจริงๆ โอ้โห22นาที นี่ทำครึ่งชั่วโมงจะเสร็จไหมเนี่ย เอาตรงๆเลยนะตรงเลยนะ ผมไม่ drop เลยวะ คือภารกิจการ drop item เนี้ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากครับ คือไม่ drop ให้ฮะเราต้องหลายคนช่วยหาเนี่ย เช้านี้ก็แบบ วันจันทร์เนาะลงคนเดียวแม่งเลย ที่จริงไปหาผู้ร่วมลงได้นะที่02เนี่ยผมว่านะน่าจะได้อยู่ตอนเช้าๆเนี่ย พวกเดินเที่ยวตลาดอะไรประมาณนั้น ไม่ตก โอ้ยชีวิต เอาเลยเว้ยเฮ้ย ได้มา2ชิ้นนะ โอ้ชีวิตเนาะชีวิต ขาดอีกเยอะแยะเลยนะ ได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เหลือเวลา 20 นาที 30 วินะครับผม โอ้ไม่ตกเลยแม่งตกบ้างดิ ลุ้นชิบหายมาแล้วเนี่ย กูว่าต้องไม่ทันแน่ๆเลยเนี่ย ถึงทันแม่งกูก็หาลูกจุดส่งภารกิจไม่เจออีก ไปอีกเรื่องนึง โอ้โหโดนหนักเขี้ย เฮ้ยตก ขาตั้ง11ดีใจนะ เฮ้ยตีดิช้าอยู่ใหญ่ ดอกทีละ2ชิ้น3ชิ้นอะไรวะ โอ้ยตอบช้าชิบหายเลย ไม่นะ ตอนนี้ก็เหลือเวลา19นาทีนะครับผม ผ่านไป11นาที50กว่าวิแล้ว โอ้ยรีบๆตายดิครับ ช่วยหน่อยนะครับ เอาแหลก เฮ้ยตก มันตกด้วยเว้ยเฮ้ย เอา ตีสิครับ ถ้าตีนี่หมายความว่าไงเนี่ย เอาแหลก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  ตก ตกว่ะ แม่งแรมแรมแรม มาเลยมาเลย ขาดอีก15ชิ้นครับ กับเวลา17นาทีโอ้ ชีวิตมันช่างโหดร้าย ช่วยนะครับช่วยให้กำลังใจกันหน่อย ตกครับ สวยงาม ขาดอีก14ชิ้นนะครับผม ตกติดตอนสัก 3-4 ชิ้นแบบติดติดกันเลยนะแบบจะดีมากครับ เราได้มีความรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมาบ้าง กับเวลาที่สูญเสียไปนะที่ตีแล้วไม่ตอบเลย นั่น drop อีก โอเค ตอนนี้ได้7ชิ้นครับขาดอีก13 13ชิ้นกับเวลา16นาทีนะครับผม ขออีกตัวนี้ขอ drop ได้ไหม drop เถอะนะ ไม่ drop ครับ โอ้ยกลุ่มนี้ drop เนี่ย ลุ้นนะ13นาที เฮ้ย13ชิ้น กับ15นาที ถือว่าเวลาแบบเสียวไส้เสียวพุงกันเลยทีเดียวนะครับ ปวดตับปวดไตกันเลยทีเดียวนะครับลงคนเดียวด้วยคือ จะไม่มีใครร่วมด้วยช่วยหารกันเนี่ย เหลืออีก12ชิ้นครับผม ระทึกระทึกลุ้นเข้าไปนะลุ้นลุ้นลุ้น ตกเถอะนะ ไม่ตกเว้ยเฮ้ย เก็บก่อนมันเดี๋ยวหาย แม่งใช้ skill งูเลยแม่ง งูเลื้อยบรรลัยกัน ตกเถอะ ตกเถอะ ตก ไม่ตกวะสัตว์ เอาเหี้ยมอนไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปแล้วครับ ได้8ชิ้นกับเวลาอีก13นาที ยังขายที่ตั้ง12ชิ้นนะครับผม ทันเนี่ย ไม่ทันเดี๋ยวต้องหาคนช่วยแล้ว โอ้ยไม่ตอบอีก โหดร้ายมาก เหลือ13นาที เฮ้ย ขาดอีกตั้งเยอะครับ ลงคนเดียวมันเสียหัวใจ12นาทีแล้วว้า12นาที50วิ เพิ่งได้8ชิ้นอยู่เลย นะ ถ้าตีแล้ว drop ทุกครั้งนี่จะไม่เป็นไรเลยครับ คือ monster 1ฟองเนี่ย drop ทุก หนึ่งฟองก็ประมาณ4ตัวใช่ป่ะ4ตัวนี่1ชิ้น drop 2ชิ้นว่าไปนะคือไม่มีปัญหาเลยกับเวลานะผมว่านะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยแรก
โอ้ลำบากจริงๆ ไม่ drop อีกครับ skill งูเลื้อยก็แล้วกัน งูเลื้อยเลย ไม่ไหวแล้ว ดูแล้วไม่ไหวจริงๆ อ่ะอย่างน้อยก็ drop มานิดนึง แล้วกูจะทันไหมเนี่ย
ไปก่อนปะ
โอ้ย ขาดอีกตั้ง11ชิ้น กับเวลาอีก11นาทีกว่า ในกองนี้ได้3ชิ้นนี่แบบเฮเลยเนี่ย เฮดังๆเลยครับ ไม่ไหวนะเนี่ยไม่ไหว ไม่ตกอ่ะ สองตัวนี้ให้ได้สักชิ้นเถอะ จะได้ไม่ขาดทุน มากเกินไปครับกับเวลาที่เสียไปเนี่ย ได้1ชิ้นนะครับผม ตัวนี้ให้ได้เลย ให้ได้นะครับให้ได้ภาวนากันหน่อย เอาใจช่วยกันด้วย โอ้โหเฮีย ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่เป็นไรเราไปห้องถัดไปเลย ตอนนี้กำลังโอ้โหเร่งด่วนสถานการณ์เร่งด่วน เหลือเวลา9นาที9นาทีกับอีก10ชิ้นเนี่ยโอ้ย9นาทีกว่านะครับ ช่างยากเย็นเหลือเกิน ตกเถอะ ไม่นั่นไง จะตกก็ตกนะฮะ แม่ง3ตัวนี้ตก3ชิ้นเลย นั่นไง ขาดอีก8ชิ้นครับ นิดเดียวแต่เสียวได้นะครับผม เวลาแบบดูเจ็ดเลยทีเดียวครับผม เฮ้ยแม่ง ดอก ขาด7ชิ้น เออ ขออีกชิ้นนี่ ขอไม่มากนะขออีกชิ้นเดียว นี่ โอ้โหมันลั่นว่ะ ช่วงนี้ทางตันเลย ตอนนี้กำลังหลงนะฮะ เหลือ6ชิ้นนะครับผม เครียดนะครับเครียดเวลาตึงเครียดซีเรียสกันเลยทีเดียว คือเวลามันจวนเจียนจะหมดแล้วนะ7นาทีกับ6ชิ้นครับ ไม่ตกครับผม ลุ้นกระเจียวแข็งเลยเนี่ยรอบ จะทันหรือเปล่า เฮ้ยแม่ง monster ตั้งหลายตัวแม่ง drop กันบ้างดิ ไม่ drop อีก ชีวิตโหดร้ายจริงๆ เมื่อกี้แม่ง drop ดีตอนนี้ทำไมไม่ drop เราจะร้องแน่เนี่ย เสียเวลามาเยอะนะฮะ โอ้โหไม่ drop อีก ให้ตายโรบิน นายทำไมกระทำกับเราอย่างนี้6 นาที ชิบหายแล้วกับ6 ชิ้น เฮ้ย ใจขึ้นมาหน่อย drop ด้วยนะตัวนี้ขอ ไม่ drop โอ้โหไม่มีเรื่องเยอะไม่ drop เอาสิครับ skill สิครับใช้สิครับ skill ไม่ยากใช้ด้วย เหลือเวลา5 นาทีกับ5 ชิ้นเลยเนี่ยโอ้ย เหลือเวลาให้กูหาก้อนหินมั่งดิ ทำกันแบบนี้แบบ ลำบากใจเลยครับ คิดนานกันเลยทีเดียวครับ5 นาทีพอดีเป๊ะ5 ชิ้นโอ้ เอาแล้วไง หนทางเราต้องสู้ต่อไปครับผม ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวหรือเปล่า ไม่ดรอปอีก มันยากครับยากที่จะสำเร็จ เอาไงดีวะ น่าจะพลาดแล้วนะงานนี้น่าจะไม่สำเร็จนะครับผม เหลือเวลาอีก4 นาทีเอง โอ้โหเสียดายว่ะ เสียดายเสียดายเสียดายมาก ครับไม่ดรอปด้วย โอ้ จะหมดเวลาแล้วเราตีจนให้หมดเวลานี่แหละ ไหนๆรอบนี้ก็พลาดไปแล้วครับ ตีไปข้างล่างแบบสกิลหมู่ได้ 3-4 ตัวเนี่ย ยอดเลยนี่ได้แค่2ตัวเอง ไม่ทันจริงๆครับ ตกอีกชิ้นโอ้ยเพิ่งมาตกตอนนี้สายเกินไปแล้วน้อง16 ชิ้น ขาดอีกตั้ง3อะ กำลังจะหมดเวลาแล้วสินะ อ้าว เฮ้ย โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย ไม่ทันแล้ว กำลังจะอำลาวงการ โอ้ยลำบากจริงๆครับผม รู้สึกเสียใจเศร้าใจครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะเราลงคนเดียวไม่ทันแน่ เดี๋ยวเราต้องหาพรรคพวกนะฮะ ต้องหาพรรคพวกจริงๆ แม่งลงคนเดียวไม่ไหววะ ได้ดาบมาช่วยตัวนี่คือผ่านเลยเว้ย เราทำจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วกัน กำลังจะจบแล้วครับ วินาทีสุดท้ายของเรา เหลืออีก 20 วิครับ แบบไม่ drop ให้แบบใกล้เคียงเลยนะคือไม่เลย ผ่า3ชิ้นนะสรุปว่านะ เวลาไม่ทันจริงๆ แข็งใจเว้ย แข็งใจเว้ยสัตว์ นะฮะโอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนผมมิสเตอร์ซียูนะครับบ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม